สวัสดีครับ ผมพิจิตร กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ด เสาร์นี้มีคดีอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ เจอคนแบบนี้กล่ำไปก็เท่านั้น คงพูดได้แค่ว่า เอาที่สบายใจเลยครับ เมาหมวกแบบนี้ใส่หรือไม่ใส่หมวกก็ไม่ใช่ทางออก ต้องออกรถเก๋งจบนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีกิ๊กห้ามอยากกินพิซซ่า มิฉะนั้นหายซ่า ชัวร์จริงๆ ไม่ต้องตีกันถึงตายหรอก รอกันอีกนิด ก็ได้ตายกันแล้วละมั้งจำให้แม่นเลยคุณเจ้ามือ ตั้งวงคราวหน้า อย่าชวนมัน ที่มอเตอร์ไซค์ทำจะเรียกว่าอะไรดีประมาทโมโห เอาเป็นว่าไม่รู้จักคิดละกัน สงสัยจริง เด็กกับน้ำเนี่ยมันอะไร เอะอะตกใส่ เอะอะตกใส่ โอ้ย เสียวหนังเรื่อง Fast and the Furious เจอตุ๊ก Fast Thailand เข้าไปไงงงเลยสิ หนูตัวแค่นี้ยังรู้จักต่อคิว แล้วคนตัวโตๆที่แซงคิว อายหนูไหมพวกชอบชนและหนี ขนลุกเลยไหมจะทำนะ เสร็จพี่ฮีโร่คนนี้แน่ สองคุณตาไม่น่าต่อยกันแล้ว น่าจะกินของขม ชมเด็กสาว เล่าความหลัง กันได้แล้วนะ ยายนี่อธิบายได้ละเอียดเห็นภาพ ถามจริง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบัวลอยน้ำขิง ใช่ไหมบางทีคนแก่ก็ไม่ได้แปลว่าเก๋าเสมอไปนะ จริงไหมลุง ลูกต้องพาแม่หนีให้ทันนะ ไม่งั้นต้องเปลี่ยนจากบวชพระ เป็นบวชหน้าไฟแทน แม่ไม่ปลื้มแน่ๆ คุณเจ้าหน้าที่พูดไม่ผิด ความเข้าใจของลุงก็ไม่ผิดมาก แต่ผิดหมดแค่นั้นเอง น้องสาวเจอโทรศัพท์เมื่อไหร่ อย่าลืมเซลฟี่ใต้น้ำมาให้ดูด้วยล่ะ คุณเซลฟี่ตัวแม่ ขออนุญาตเป็นตัวแทนลูกหลานคุณยาย ขอโทษที่ทำให้รถติด และขอบคุณทุกคนที่ช่วยนะครับ อ้าวโล่งอก จะหาคำตอบกับเรื่องแบบนี้มันจะเสียเวลา เอาเป็นว่ากลัวเลยละกัน ดูสิเขาช่วยเอากระป๋องออกแถมพัดลมก็พัง และเฮียก็ไปเลย อย่างเงี้ยไม่มีมารยาทที่อื่นอาจมีเสาตกน้ำมัน แต่ที่นี่มีเสาตกกระจายอย่าลืมเอาทองมาแปะด้วยนะ ยายรอดมาได้อย่างนี้ ผมทายได้เลย อายุยืนหมื่นหมื่นปี แน่แน่เชียว รถคันอื่นขับมาดีๆแท้ๆโดนคราวนี้ถือว่าสะเดาะเคราะห์ เคาะพ่นสีซะด้วยบอกได้คำเดียว น่ารัก